สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบนะคะ หลังจากที่ใส่บาตรนะคะ ที่ วัฒนธรรมนะคะ ของไทยโย้ยนะคะ บ้านอุ่มเม่านะคะ วันนี้ก็ แวะนะคะ ตามเส้นทางท่องเที่ยวของบ้านอุ่มเม่านะคะ มาจุดที่สองนะคะ ก็คือปลายนาเตงนะคะ ของคุณแม่พิสมัยนะคะ บรรยากาศนะคะ พามาชมบรรยากาศ อ่านะคะ ก็จะมีสระน้ำนะคะ แล้วก็ปลูกนะคะ ปลูกมะพร้าวนะคะ ดอกไม้นะคะ จุดนี้จะเป็นจุดรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่จะมา มา ทานข้าวเช้านะคะ ข้าวเที่ยงนะคะ ก็จะมีชิงช้าให้นั่งนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดทำอาหารนะคะ พานักท่องเที่ยวทำอาหาร อ่า แล้วก็ มีเลี้ยง บ่อปลาบ่อกบนะคะ พามา ข้างในนะคะ พอดีวันนี้ วันหยุดนะคะ ก็ไม่ได้แพ้กันนะคะ บรรยากาศที่ปลายนาเตงของเรานะคะ บรรยากาศสดชื่นค่ะ คุณแม่พิสมัยจะ ปลูก ข้าวลืมผัวนะคะ อยู่ที่ ที่นาแห่งนี้นะคะ ไม่ใช้สารเคมีนะคะ อ่า เดี๋ยว พาลง นะคะ ปลายนาเตงนะคะ เป็นสะพานนะคะ ไม้ไผ่ นะคะ ที่ คุณแม่กับคุณพ่อนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันทำขึ้นมานะคะ อยากให้ นักท่องเที่ยวนะคะ ชาวบ้านนะคะ อยากที่จะ มา เช็คอินถ่ายรูปนะคะ อ่า รอบ รอบๆก็จะเป็น นี่นะคะ นี้นะคะ ปลายนาเตงนะคะ ดอกไม้กำลังขึ้นสวยนะคะ อ่า พอมองกลับไปก็จะเป็น อ่า กระท่อมปลายนาเตงนะคะ บรรยากาศดีมากเช้านี้ฝนไม่ตกโชคดี ส่วน ตรงนู้นนะคะ ใกล้ๆนะคะ จะเห็นเป็นหนองมักดอนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเห็นหลังคานะคะ หลังคาเขียวๆก็จะเป็นวัดป่าสำนักสงฆ์นะคะ สวนป่าดอนบงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปนะคะ แล้วก็จะมีที่ยกยอใหญ่นะคะของของหนองมักดอนนะคะ พื้นที่ทั้งป่าชุมชนแล้วก็หนองขนาดใหญ่นะคะ ประมาณเกือบพันไร่นะคะ ประมาณประมาณนี้ แล้วก็ถัดเข้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นวัดหลวงตาแหวนนะคะ วัดป่าหนองนกกดนะคะ ที่เอ่อเราได้เข้าไปกราบไหว้นะคะ เมื่อกี้นะคะก็ไปทำบุญกับหลวงตาอินตองมาแล้วนะคะอ่าก็มาพาชมเนาะใครที่สนใจอยากจัดทริปนะคะ มาทานข้าวเช้าข้าวเที่ยงนะคะข้าวเย็นนะคะ มาที่เอ่ออยากมาฟังดนตรีฟ้อนรำนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ มาเที่ยวที่บ้านอุ่มเม่านะคะ ถ้าก็มีโฮมสเตย์นะคะ โฮมสเตย์นอนนะคะ นอนตื่นเช้ามาก็จะมาใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรแล้วก็มาเที่ยวไปนาเตงนะคะ แล้วก็ไปวัดดอนบงนะคะ แล้วก็ไปหนองบักดอนนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ จะทำอะไรนะคะ ก็จะมี แล้วก็จะมีตอนนี้ก็จะมีผ้าไหมย้อมคามนะคะ ก็จะมีนะคะ ก็เนาะพามาชมบรรยากาศ สดชื่นนะคะ ของเช้าวันนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ